ขายผลไม้นะคะคุณดีเนี่ยก็เล่าว่าช่วงสัก
ค่ะเราจะทำ
สิบเอ็ดโมงครึ่งคุณปิ่นฤดีก็อุ้มน้องอั่งเปาเนี่ยเดินไปเดินมาบริเวณริมทางเท้า
ทูดีของ ส่วนที่เป็นลิ้นชักกันนะคะ
ก่อนที่จะเดินมาที่รถเข็นผลไม้ของเขาซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ แล้วก็หยิบมีดจากผลไม้ที่วางอยู่บนตู้ บอกว่าขอยืมก่อนนะ เดี๋ยวเอามาคืน
ค่ะ
ก็เลือกเป็น
นะคะพอหันไปเห็นเนี่ยคุณปิ่นฤดีก็ไปนั่งอยู่ที่รั้วคอนกรีตริมฟุตบาทตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ถือมีดกับผลไม้ที่ชิดตัวลูกชาย
เอ สี่นะคะ ก็จะมีภาพอยู่ด้านข้าง
แล้วก็
ให้เราเลือก
ตะโกนร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่อยู่ ภาพที่เห็นนะคะก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดพอสมควรทีเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ซึ่งบอกว่าเป็นพระเอกนอกจอเมื่อวานนี้นะคะก็
พระเอกตัวจริงด้วย
ใช่เป็นไปในฐานะของเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยนะคะก็เข้าชาร์จตัวแล้วก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวจับเด็กชายซึ่งเป็นลูกของตัวเองเป็นตัวประกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมคุณบินบอกว่าประเมินว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีเจตนาเพียงแค่ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมเกี่ยวกับแผงค้าที่ถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจยึดไปแล้วก็เคยไปร้องกับทางเขตแต่ว่าเรื่องก็เงียบค่ะทำให้ต้องมาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็คุณบินประเมินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำเป็นสามด้านนะคะ
ว่าตัวแม่เองเนี่ยก็คงจะไม่คิดที่จะทำร้ายลูกของตัวเองจริงๆอย่างแน่นอนก่อนที่จะเข้าชาร์จก็อาศัยจังหวะที่มีดเนี่ยห่างจากตัวน้องอั่งเปาคิดว่าเข้าชาร์จในจังหวะนี้แหละน้องอั่งเปาจะไม่เป็นอันตรายก็ตัดสินใจเข้าไปทันทีนะคะเหตุการณ์ก็เลยจบลงได้ค่ะเป็นความเดือดร้อนอย่างหนึ่งนะคะก็
แล้วก็เอา ตัวสำลีลงมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งนะคะแกก็บอกว่าอ่ะจะกินก็รีบกินนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้มาขายตรงนี้แล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะอะไรเงี้ยเพราะปกติก็เห็นยายเขาขายประจำนะคะยายก็บอกว่าอ๋อพรุ่งนี้ไปเนี่ยเทศกิจเขาไม่มาขายแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เขาจับหมดเลยนะคะแล้วถามอ้าวแล้วยายจะไปไหนยายก็บอกก็ก็คงวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้แหละไปวิ่งขายหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ
ค่ะ
ยังต้องวิ่งหนีเทศกิจอยู่นะคะยายก็พอเออตัดพ้อประมาณว่าแบบขอทานก็โดนจับ
อืม ค่ะ
มาขายของทำมาหากินสุจริตก็โดนจับแล้วจะให้ทำอะไร
แต่หลังจากกรณีของคุณปิ่นฤดีเกิดขึ้นเนี่ยทางกทมเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณปิ่นฤดีเนี่ยเขาทำผิดกฎกติกาเหมือนกันก็คือนำแผงของเขาเนี่ยไปขายช่วงต่อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วก็อนุญาต
นี่ก็จะมีขนาดขึ้นมานะคะ
อืม
ให้กลับมาขายที่เดิม
ค่ะ
เขายืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยก็ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเพราะว่าคุณปิ่นฤดีเนี่ยไปผิดกฎระเบียบก่อน
อืม
นะคะก็ต้องทำความเข้าใจกัน
ค่ะ นะคะก็ต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะบางทีตัวบทกฎหมายเองมันก็ไม่ได้สอดคล้องหรือว่าไปด้วยกันกับเรื่องของเอ่อการทำมาหากินนะคะแล้วบางครั้งก็เป็นการบีบคั้นคนที่เขาเอ่อพอสมควร
ค่ะแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของคณะกรรมการกสทชค่ะกสทชทั้งสิบเอ็ดท่าน
ค่ะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ทางคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้ได้บอกนะคะบอกว่า